เก็บเห็ดสักนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็ดเป๋าฮื้อออกอีกแล้วค่ะ คือตอนแรกอ่ะเขาหายไปแบบนานมากแล้วนะคะ เราก็คิดว่าแบบเขาน่าจะหมดรุ่นไปแล้วอะฝนตกอะค่ะเขาเลยบอกอยู่ดีเขาก็แบบเติบโตขึ้นมาอีกครั้งอะ feel เขาใหญ่ไหม เราก็จะทำเมนูง่ายๆจากเห็ดเป๋าฮื้อนะคะ แบบง่ายมากๆเลยค่ะ ก็คือเอาแค่เห็ดนะคะ แล้วก็โรยเกลือพริกไทยแค่นี้เลย จิ้มในครกอันนี้ยังเลยอะ อร่อยอยู่ไม่ เป็นเมนูง่ายๆที่แบบชอบมากเลยค่ะเวลาที่เห็ดเป๋าฮื้อออกเนาะคือเอาไปทำหลายเมนูมากแล้วแต่มีความรู้สึกว่า ชอบเมนู basic แบบเนี้ยแล้วมันก็ clean เนอะคือมันปรุงน้อยอะแล้วก็แบบ อร่อยอะ ดี